แม้ไม่มีใครรู้แต่เรา รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร แม้ในวันพรุ่งนี้มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ต้องการให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นเพียงไหน จะไม่บ่นสักคำไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเชิดชูศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง หากยังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย คนดีไม่มีวันตาย สู้ สู้ครับ
คุณผู้ชมครับใครที่ได้ติดตามสงครามระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งกินเวลาการปะทะอย่างดุเดือดเป็นเวลา 5 วันก่อนจะเจรจาหยุดยิงและก็มีสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือทหารไทยทำได้ดีมาโดยตลอดสามารถยึดภูมะเขือได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด 100% ทำลายฐานเขมรรวมถึงกระเช้าขึ้นเขาจนพังพินาศทางด้านช่องอานม้าเราก็กินพื้นที่เข้าไปได้อีกจำนวนไม่น้อยส่วนปราสาทตาเมือนธมก็เรียกว่าปกป้องได้เป็นอย่างดีแต่มันมีสถานที่หนึ่งที่ทำเอาคนไทยถึงกับช็อกนั่นก็คือว่าทำไมปราสาทตาควายถึงตกไปอยู่ในมือของเขมร ยังเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากครับภายหลังมีกระแสข่าวมาว่าปราสาทตาควายทหารไทยยังไม่สามารถยึดคืนพื้นที่ได้โดยก่อนหน้านี้พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกแถลงยอมรับว่าพื้นที่ปราสาทตาควายมีข้อจำกัดและเป็นความพยายามสุดท้ายปัจจุบันยอมรับว่าเราไม่สามารถควบคุมได้ 100% แต่เราควบคุมได้มากกว่าก่อนมีการปะทะโดยควบคุมได้โดยอาวุธยิงแต่เนื่องจากเวลาไม่เพียงพอเราจึงควบคุมพื้นที่ส่วนรวมโดยอาวุธ แน่นอนแหละครับว่าภายหลังการออกมาพูดของกองทัพมันก็เกิดประเด็นขึ้นมาอีกเมื่อมีทหารแนวหน้าออกมาบอกว่ากว่าจะทำอะไรได้สักอย่างต้องให้คนใหญ่อนุญาตปืนจะจ่อกระบาลอยู่แล้วห่วงแต่ผลประโยชน์
เอาไปแบบเป็นร่างก็มี เอาไปแบบเป็นชิ้นส่วนก็มี
มีทุกแบบ มีเอาแบบไหน มีทุกแบบ
ก็ ขออภัยนะพี่น้องทั้ง 8,200 คนนะถ้าผมพูด อย่างหนึ่งอย่างใดผิดไปนะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย บางคำพูดนะ พวกผมก็พูดไม่ได้ทหารทุกคนพูดไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเรามีกฎระเบียบมีวินัย พูดไม่ได้ จะพูดไปผิด เพราะเราอยู่ภายใต้กรอบกฎหมาย ของรัฐไทย ของประเทศที่เรารักและเคารพและหวงแหน
มันบุรุษอุตส่าห์ตีมาได้เรามาทำเสียหมด เรามาขายชาติกันเอง ไร้สาระ พวกคอร์รัปชันนะตัวดีพวกนั้น น่าจะยิงให้ตาย
พูดไม่ได้พี่น้องอย่าพูดแบบนั้นไม่ได้ เราพูดได้แต่พอพูดได้ถ้าพูดแล้วเป็นภัยต่อเราอย่าพูด เดี๋ยวเราจะเดือดร้อน
พวกคอร์รัปชันมันก็ไม่
ก็ สวัสดีนะครับพี่น้องทั้ง
พวกเรา
8,800 คน
ฮะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้อง
8,000 แล้ว
ที่เข้ามานะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทหาร
อยู่แดนไหน
ที่อัดอั้นตันใจนะ ผมรับไม่ได้ที่เราจะเสียแผ่นดิน ใช่ครับ เจ็บ ผมมั่นใจนะไม่ใช่แต่ผมคนเดียวนะทหารทั้งประเทศนะ ก็จิตใจเหมือนผมนะ รู้สึกเหมือนผม
โอ้
ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณ นั่น พี่ทหารก็อยู่บนไลฟ์นะครับ ความรู้สึกผมกับพี่น่าจะเหมือนกันณตอนนี้นะ ชีวิตเพื่อนเรา ชีวิตน้องพี่ ที่เสียไป ผมคิดมาตลอดครับ ว่าผมเกิดมาเป็นทหารผมได้ทดแทนคุณแผ่นดิน ได้ทำงานเพื่อแผ่นดิน แล้วผมก็เปิดดู คลิปที่บอกว่า เราเกิดมาบนผืนแผ่นดินนี้ ได้ทำอะไร ให้กับผืนแผ่นดินนี้บ้าง หนึ่งชีวิตของเรา ความภาคภูมิใจ ที่ได้ทำเพื่อแผ่นดินนี้ เราเสียชีวิตไป เราได้สร้างอะไรไว้ผืนแผ่นดิน บ้านเกิดเมืองนอนเรา ผมภูมิใจตลอด ผมได้ใส่ชุด ที่ พระเจ้าอยู่หัวพระราชทาน ทำงาน เพื่อพระองค์ท่าน ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน มันเจ็บปวด ทำไมทหารถึงยอมแลกชีวิต ก็เพราะแบบนี้เพราะเราอุดมการณ์เดียวกัน10 ปีแล้วครับ เกือบ10 ปีแล้วที่ผม ไม่ร้องไห้อยู่ในใจแบบนี้
มันสะอึกในใจ
มันเจ็บนะร้องไห้น้ำตาไม่ไหล ขอบคุณครับขอบคุณ พี่น้องครับที่ส่งกำลังใจ ผมไลฟ์พี่น้องอยู่กับผม